ช้าก่อนแม่ น้ำชารีบเคลียร์หลังเพื่อนแห่ยินดี นึกว่าหนูท้อง เล่นเอาแฟนๆ เตรียมร้องเฮหลังเห็นภาพของนักร้องสาว น้ำชา ชีรณัฐ ที่โพสต์รูปคู่กับสามีขณะกำลังเข้าพบกับคุณหมอ พร้อมแคปชั่นชวนลุ้นสุดว่า หรือสาวน้ำชากำลังจะตั้งท้องแล้วหรือเปล่า หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันมาได้ครึ่งปี แต่ล่าสุดสาวน้ำชาก็ออกมาเคลียร์ข้อสงสัย โดยบอกว่า รูปที่ชาได้โพสต์ไปเมื่อกี้ทำให้หลายๆคนเข้าใจผิด คิดว่าชาท้อง ความจริงคือชากับสามีไปตรวจความพร้อมการมีบุตรกับคุณหมอค่ะ ชาขอโทษที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิด และขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรค่ะ น่ารักจัง หวังว่าน้องจะมาเร็วๆนี้ตามคำอวยพรนะคะ ตอนนี้เตรียมความพร้อมกันอยู่ค่ะ โดยก่อนหน้านี้สาวน้ำชาได้โพสต์ภาพตัวเองกับสามี และคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาล ลงอินสตาแกรม พร้อมระบุแคปชั่นเป็นอีโมจิผู้ชายบวกอีโมจิผู้หญิง เท่ากับอีโมจิรูปเด็ก โดยมีเพื่อนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับต่างเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ก่อนที่เจ้าตัวจะรีบมาเคลียร์ความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น